สวัสดีค่ะ มาพบกับเบียร์สาวสกลคนมักหวยนะคะ วันนี้นะจ๊ะเบียร์มีแนวทางหวยฮานอยนะคะ ของเชฟต้นคนโคราช ประจำงวดวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้มาฝากเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะจ๊ะเบียร์ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเบียร์สาวสกลคนมักหวยคนนี้ด้วยนะคะ มาดูกันจ้า เชฟต้นให้มานะคะ วันนี้นะจ๊ะ วิ่งรูดสี่รองสอง วิ่งรูดสี่รองสองนะจ๊ะ มาดูสามตัวกันเลย สามตัวนะคะ มีหนึ่งสี่เจ็ดและก็หนึ่งสองเจ็ดนะคะ หนึ่งสี่เจ็ดและก็หนึ่งสองเจ็ดนะคะ เชฟต้นให้มาเนาะ มาดูกันเลยว่าสองตัวมีตัวไหนบ้างจ้า มีสี่สาม สองสาม สี่เก้า สองเก้า สี่เจ็ด สองเจ็ดนะคะ ทวนกันอีกครั้งนะคะ สี่สาม สองสาม สี่เก้า สองเก้า สี่เจ็ด และก็สองเจ็ดนะคะ อันนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยของเชฟต้นคนโคราชนะคะ ประจำงวดวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ดูไว้เผื่อเป็นแนวทางรวยเย็นนี้นะคะ ขอฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ